อย่างเรื่องของพระเทวทัตเนาะเรื่องของพระเทวทัต เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เมืองราชคฤห์พุละตอนนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่เมืองขยาแคว้นมคธแล้วก็ได้เสด็จจาริกไปเผยแผ่ธรรมตามหมู่บ้านตามนิคมตามเมืองต่างๆโดยที่สุดแม้เมืองกบิลพัสซึ่งเป็นเมืองที่ประสูติ ก็ได้เสด็จไปเทศโปรดพระพุทธบิดาและกับพระประยุรญาติให้ได้ศรัทธาเลื่อมใสกันทั่วนะ จากนั้นก็เสด็จจาริกขยายวงกว้างออกไปพระประยุรญาติต่างก็ทรงลูกชายของตนออกบวชติดตามพระพุทธเจ้าไปเป็นจำนวนหลาย สุดท้ายก็มีเหล่าเสือพระวงศ์จากเมืองกบิลพัสและกับเมืองเทวทหะออกบวชพร้อมกันเป็นรุ่นใหญ่รวมแล้ว6ท่าน แต่ชื่อพระปัตติยะพระอนุรุทธะพระอานนท์พระภคุพระกิมพิละและกับพระเทวทัต นอกจากนั้นก็ยังมีสร้างกลบกก็คือสร้างตัดผมออกบวชติดตามไปนำอีกคนหนึ่ง ชื่อว่าอุบาลี ทั้ง7ท่านเนี่ยบวชแล้วก็ได้บำเพ็ญเพียรจนได้เป็นพระอรหันต์5ท่านเว้นพระอานนท์กับพระเทวทัต พระเถระที่บวชในรุ่นนี้ต่างกับเหตุประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาจำอย่างเต็มที่ อย่างเช่นพระอานนท์ภายหลังก็ได้เป็นพุทธอุปถากเป็นผู้คอยดูแลรับใช้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าสามารถจดจำคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนแก่ตนและก็แก่ผู้อื่นได้เป็นอย่างดีจนได้รับเลือกให้เป็นผู้แสดงข้อธรรมที่เอิ่นต่อมาว่าพระสูตรกับพระอภิธรรม ในการสังคายนาพระธรรมวินัยเทื่อตำอิฐเทื่อแรก อีกผู้หนึ่งก็คือท่านพระอุบาลีเป็นผู้กำหนดจดจำพระวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้สำหรับเป็นแนวปฏิบัติอันเป็นรูปแบบของพระสงฆ์และก็วินัยข้อปฏิบัติอื่นๆจึงได้รับเลือกให้เป็นผู้แสดงข้อระเบียบปฏิบัติซึ่งเอิ่นต่อมาว่าพระวินัยในการสังคายนาครั้งที่หนึ่งครั้งทำอิฐคือกัน พระเทวทัตนั่นเป็นพระโอรสของพระเจ้าเทวทหะ เป็นพระเชษฐาของพระนางยโสธราหรือว่าพิมพา พระมารดาของพระลาหุนโอรสของเจ้าไส้สิทธัตถะเมื่อบวชแล้วก็ได้บรรลุเพียงสั้นแต่ก็แสดงฤทธิ์อันเกิดจากฌานได้ อย่างเช่นแปลงโตได้หายโตได้เป็นต้น ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่เมืองโกสัมพีพร้อมด้วยพระสาวกผู้ใหญ่หลายท่านรวมทั้งพระเทวทัตนั้นก็ได้มีลาภสักการะเกิดขึ้นหลายชาวเมืองโกสัมพีที่มีความศรัทธาเลื่อมใสต่างก็จัดเตรียมผ้าบังยาบังอาหารบังไปวัด เมื่อไปฮอดไปถึงวัดแล้วก็ฮ้องถามกันว่าพระบรมศาสดาประทับอยู่กุฏิใด พระสารีบุตรอยู่กุฏิใดพระมหาโมคคัลลานะเพิ่นอยู่กุฏิใดพระอนุรุทธะพระอานนท์พระปกุพระกิมปิละอยู่กุฏิใดซึ่งล้วนแต่ถามหากุฏิพระผู้ใหญ่กันคนที่ถามถึงพระเทวทัตว่าท่านนั่งหรือว่ายืนอยู่หม่องใดเนี่ยบ่มีเลย พระเทวทัตพอประสบภาวะจังสี่เรื่อยเข้าบ่อยเข้าก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจคิดว่าโอ้ยเฮานี่ก็บวชมาพร้อมกับเพิ่นเหล่านั้นเพิ่นเหล่านั้นก็เป็นกษัตริย์มาบวชเฮาก็เป็นกษัตริย์มาบวชคือกัน แต่ว่าผู้คนกลับไปเคารพหักถวายเครื่องสักการะแก่เพิ่นเหล่านั้นบ่แนมเฮาเลยแนมข้ามเฮาไปแม้สิถามชื่อเฮาก็บ่มีพอคิดจังซี่แล้วก็คิดสิเอาชนะโมหวนรุ่นแบบนี้คิดหาทางให้ตนได้รับสักการะเหนือกว่าหมู่นำกันก็เลยคิดว่าเฮ็ดจังไดดีจึงสิได้อย่างที่คิด ก็แนมว่าตนเนี่ยควรสิไปเพิ่งพาผู้ใดดี พระเจ้าพิมพิสารเมืองราชคฤห์แม้สิมีทหารบริวารหลายแต่ก็เป็นศิษย์พระพุทธเจ้าระดับโสดาบัน บ่อาจสิซักนำมาเป็นพวกใด แม้พระเจ้าปเสนทิโกศลก็คือกัน แต่ว่าอาจารย์ศัตรูกุมารโอรสของพระเจ้าพิมพิสารนี่ยังอ่อนด้อยบ่ฮู้เรื่องบาปบุญคุณโทษ ตนนี่สามารถเกลี้ยกล่อมมาเป็นพวกได้ เมื่อตกลงใจจังสี่แล้วก็เลยไปยังเมืองราชคฤห์เนรมิตตนเองเป็นหนุ่มน้อย พันงูไว้ที่ข้อโตหนึ่ง ที่แขนสองข้างขาสองข้างอีกสี่โตผูกมงกุฎผ้าไว้ทั้งศีรษะผืนหนึ่งเฮ็ดเจ้าเวียงบาผืนหนึ่งเหาะไปด้วยสังวานงูจังสี่แล้วก็โวบลงไปนั่งตั้งตักของอาสาศัตรูกุมาร ประกาศโตว่าชื่อว่าเทวทัตและก็กลับร่างเป็นภิกษุเฮ็ดให้อาสาศัตรูนี่เลื่อมใส รับเป็นผู้อุปการะเฮ็ดให้มีลาภสักการะอย่างหลวงหลาย พระเทวทัตหลังจากที่เฮ็ดให้อาสาศัตรูกุมารศรัทธาแล้วกลับมีจิตกำเริบหลายขึ้น คิดสิปกครองพระสงฆ์เสียเองเมื่อคิดจังซี่เท่านั้นล่ะ ฌานก็ได้เสื่อมลงทันทีฤทธิ์ที่มีอยู่ก็เบิดไป แต่ว่าพระเทวทัตยังบ่ฮู้สึกโต ได้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าโอ้พระพุทธองค์เนี่ยทรงสลาภาพแล้วควรสิได้พักผ่อนได้แล้ว ตนนี่สิเป็นผู้บริหารพระสงฆ์แทนเอง พระพุทธเจ้าก็ทรงปฏิเสธจึงเสียใจได้ผูกอาฆาตพระพุทธองค์ไว้เป็นครั้งแรก พระพุทธองค์ทรงเฮ็ดให้ นี่ล่ะให้เฮ็ดให้ทำประกาศนียกรรมก็คือประกาศความคิดของพระเทวทัตให้ฮู้กันทั่วเมืองราชคฤห์ พระเทวทัต คิดว่าโอ้บัดนี้เฮาถือพระสมณะโคดมนี่ตัดทิ่มแล้ว เฮานี่สิเฮ็ดให้พระสมณะโคดมวิบัติให้ได้ ก็เลยได้ไปหา อาสาศัตรูกุมารเกลี้ยกล่อมว่าคนเฮาปัจจุบันเนี่ยมีอายุยืน พระเจ้าพิมพิสารก็คือกันถ้าแม้นว่ามีอายุยืนจังซี่พระกุมารก็สิเบิดสิทธิ์ในราชสมบัติบ่อาจสิเป็นพระราชาเป็นพระเจ้าแผ่นดินได้หรืออาจสิทิวงคตตายไปก่อน จึงควรสิประหารพระเจ้าพิมพิสารซะสิได้เป็นกษัตริย์เป็นพระราชาและตนเองก็สิได้ประหารพระพุทธเจ้าและก็สิเป็นผู้ปกครองสงฆ์แทน อาสาศัตรูกุมาร พลอยหลงเสือเห็นอิงตามคำของพระเทวทัตแต่ว่าบ่ได้ประหารพระบิดาเป็นแต่รับสั่งให้จำคุกพระบิดาไว้และก็สถาปนาตนขึ้นเป็นพระราชาเป็นกษัตริย์เมืองราชคฤห์และก็ได้บำรุงดูแลพระเทวทัตเป็นอย่างดี แม้ได้ถึงระดับนี้แล้วพระเทวทัตก็บ่ได้พอใจ กลับคิดกำเริบเสบสารในทางร้ายหลายขึ้น ตอนแรกก็ได้แสวงหานักแม่นธนูไว้หลายคนและก็ส่งไปเพื่อให้ไปยิงพระพุทธเจ้า แต่ว่าเมื่อบุคคลเหล่านั้นได้เข้าใกล้พระพุทธเจ้าได้สดับธรรมได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบันทั้งหมด พระเทวทัตก็ยังบ่วางมือคิดว่าโอ้เฮาฆ่าเองก็ได้ก็เลยขึ้นไปต้นเขาคิชฌกูฏแอบอยู่ข้างชะง่อนหินใกล้ทางเสด็จลงจากเขาคิชฌกูฏของพระพุทธองค์ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จลงมากะระยะเหมาะเจาะแล้วก็กลิ้งก้อนหินบักใหญ่ลงมาเพื่อให้ทับพระพุทธองค์ก้อนหินนั่นกระทบหินในระหว่างได้แตกกระจายลงมาสะเก็ดหินชิ้นหนึ่งกระเด็นมาถึงพระบาทของพระองค์เหตุให้เกิดหอบพระโลหิตก็คือมันซ้ำในขึ้นแต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดให้พระพุทธองค์มีอันตรายแต่อย่างใด แต่พระเทวทัตได้สร้างบาปหนักเป็นครุกรรมประเภทหนึ่งแล้วครุกรรมนั่นก็คือนี่แหละโลหิตุปบาทหมายถึงกรรมที่เฮ็ดให้พระโลหิตของพระพุทธเจ้าออกขึ้นก็คือมันซ้ำเลือด เมื่อบ่อาจสังหารพระพุทธเจ้าได้ด้วยตนเองพระเทวทัตก็ยิ่งดิ้นรนหลายขึ้น ได้เข้าไปเฝ้าพระเจ้าอาสาศัตรูขอพระราชทานโอกาสให้ปล่อยช้างหลวงชื่อว่านาลากิรีในขณะที่มันตกมันไปขวางทางบิณฑบาตของพระพุทธองค์กับคณะสงฆ์ สร้าง ที่ได้ทำลายพระพุทธเจ้าพระเจ้าอาสาศัตรูกับพระราชทานให้นะ เมื่อสร้างนาลากิรีปรีเข้ามาหาพระพุทธเจ้า พระอานนท์ซึ่งเป็นอุปถากอยู่ด้านหลังก็ได้ถลันออกไปยืนขวางหน้าพระพุทธเจ้าไว้ ยอมสละชีวิตเพื่อป้องกันพระพุทธองค์แต่ว่าพระพุทธองค์ก็ทรงห้ามไว้ทรงโปรยน้ำอมฤตคือพระมหากรุณาไปยังสร้างนาลากิรีเหตุให้สร้างหยุด มันเศร้าคลั่งและก็ย่างกลับพระพุทธองค์ก็เสด็จดำเนินบิณฑบาตต่อไป กรรมชั่วอันให้สุดลิ่มจิ้มปักตูของพระเทวทัตที่ได้เฮ็ดได้ทำต่อพระเจ้าพิมพิสารและก็ต่อพระพุทธองค์หลายประการตั้งแต่ให้ประหารพระเจ้าพิมพิสารทรงนักแม่นธนูไปยิงพระพุทธเจ้ากลิ้งก้อนหินบักใหญ่ลงมาทับพระพุทธเจ้าแม้สิเป็นกรรมชั่วร้าย ผู้คนก็ฮู้บ้างบ่ฮู้บ้าง จึงบ่ปรากฏเป็นข่าวดังแจ่มแจ้ง คือจังกับกรรมชั่วที่ปล่อยให้ช้างนาลาคิรีไปทำร้ายพระพุทธเจ้า ย้อนว่าเป็นการกระทำที่ผู้คนฮู้กันทั่วไปพร้อมทั้งเห็นว่าพระอานนท์เสียสละชีวิตเพื่อพระพุทธเจ้าจังได เห็นว่าพระพุทธองค์ทรงชนะช้างนาลาคิรีได้จังไดเห็นให้ประชาชนศรัทธาเลื่อมใสพระพุทธองค์หลายขึ้นและก็เริ่มซุบซิบบ่พอใจต่อพระเจ้าอาชาติศัตรูกัน พระเจ้าอาชาติศัตรูได้ฮู้เรื่องก็เลยตัดความอุปถัมภ์ทั้งหมดที่เคยถวายพระเทวทัตเลิกคบหาต่อไปทั้งประชาชนก็บ่เฮ็ดบุญบ่ใส่บาตรพระเทวทัตอีก เหตุให้พระเทวทัตลำบาก หาบ่พอเลี้ยงชีวิต ถึงจังสั้นก็ยังบ่ฮู้สึกโตยังคิดบ่ได้ว่ามันเป็นผลมาจากการกระทำอันชั่วร้ายของตน สุดท้ายได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลขอพรให้ทรงอนุญาตพระสงฆ์ปฏิบัติกิจสำคัญห้าอย่างจะคือเพิ่งอยู่ในป่าตลอดชีวิตเพิ่งบิณฑบาตเลี้ยงชีพตลอดชีวิตควรนุ่งห่มเฉพาะผ้าบังสุกุลตลอดชีวิตเพิ่งอยู่ตามเงาไม้โคนไม้ตลอดชีวิตบ่พึ่งสันเนื้อและกับป่าตลอดชีวิต พระพุทธเจ้าก็ทรงปฏิเสธบอกว่าอย่าเลยอย่าเลยเทวทัตภิกษุรูปใดปรารถนาสิอยู่ปฏิบัติจังสันก็เฮ็ดตามปรารถนาเถิด พระเทวทัตจะนำเรื่องกลับมาเล่าให้พระใหม่ฟังไปมีพระใหม่บางพวกยังบ่ทันได้ฮู้ธรรมวินัยชัดเจนก็หลงเชื่อพระเทวทัตและก็ติดตามพระเทวทัตไป พระเทวทัตก็มีพวกพระที่เห็นชอบกับเจ้าของประมาณ500รูปออกจากเมืองราชคฤห์ไปอยู่ที่ตำบลขยาศีสะให้พระปฏิบัติตามหลักห้าข้อนั้นประชาชนส่วนหนึ่งก็ศรัทธาเลื่อมใสถวายความอุปการะเหตุให้อยู่กันได้ตอนหลังพระเทวทัตได้คิดแยกสงฆ์ฝ่ายของตนออกจากสงฆ์หมู่ใหญ่ แยกทำสังฆกรรมต่างหากแม้พระพุทธองค์ทรงทราบและก็ห้ามปรามแล้วก็บ่ยอมฟัง เป็นอันว่าได้ทำครุกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เอิ่นว่าสังฆเภทก็คือการทำสงฆ์ให้แตกแยกกันหรือว่าการแยกพระสงฆ์ออกจากกัน พระพุทธองค์ก็รับสั่งให้พระสารีบุตรกับพระมหาโมคคัลลานะอัครสาวกทั้งคู่ไปยังขยาศีสะท่านทั้งสองไปหอดไปถึงแล้วก็ได้แนะนำเรื่องพระธรรมวินัยเรื่องสังฆกรรมและก็เรื่องอื่นๆให้พระที่อยู่กับพระเทวทัตฟัง พระเหล่านั้นได้สติหูตาสว่างก็เลยจิมพระเทวทัตตามพระสารีบุตรกับพระมหาโมคคัลลานะมาที่เมืองราชคฤห์ เมื่อเป็นจังสี่เหตุให้พระโกกาลิกะศิษย์เอกของพระเทวทัตนี่บ่พอใจพระเทวทัต เพราะตนเคยเตือนพระเทวทัตแล้วว่าอย่าไว้ใจพระสารีบุตรกับพระมหาโมคคัลลานะ แต่ว่าพระเทวทัตนี่กลับบ่เชื่อแถมยังกล่าวบอกว่าพระสารีบุตรกับพระมหาโมคคัลลานะนี่มาหาตนเพราะเห็นดีเห็นงามกับตน ที่มากับเพื่อที่เขามาเป็นหมู่เป็นพวกนั้น แล้วพระโกกาลิกะก็ยกเข้าขึ้นกระแทกที่หน้าอกของพระเทวทัตพระเทวทัตถึงกับกระอักเลือดล้มลงและก็เกิดอาพาธหายแห้งขึ้น หลังจากอาพาธหายแห้งทุกข์ทรมานอยู่9 เดือนสุดท้ายพระเทวทัตจะเริ่มมีใจห่อเหี่ยวท้อแท้ต้องการสิเห็นพระพุทธเจ้าจะเลยบอกให้ลูกศิษย์พาไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ฝ่ายลูกศิษย์จะอิดออดบ่ยอมพาไป โดยอ้างว่าพระเทวทัตบ่ถือกับพระพุทธเจ้าสิพาไปเฝ้าได้จังได พระเทวทัตก็อ้อนวอนว่าโอ้ยพวกเธอพวกเจ้าอย่าให้เฮาจิบหายเลยเฮาได้ทำความอาฆาตในพระศาสดาไว้แต่ว่าความอาฆาตในเฮาของพระศาสดาเนี่ยบ่ได้มีเลยพวกเธออย่าให้เฮาจิบหายเด้อ เมื่อพระเทวทัตขอร้องเลื่อยเข้าบ่อยเข้าลูกศิษย์จะเฮ็ดแค่ไม่ขึ้นเป็นข้านหามซอยกันหามพระเทวทัตไปเฝ้าพระพุทธเจ้าไปหาพระพุทธเจ้า ตอนนั้นพระพุทธองค์ก็ประทับอยู่ที่วัดเชตวันเมืองสาวัตถีลูกศิษย์ก็หามพระเทวทัตไปจนฮอดเมืองสาวัตถีเมื่อฮอดสระโบกกรณีซึ่งอยู่ปากทางเขาวัดพระเทวทัตก็สั่งให้หยุดขอลงไปอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดก่อนเขาเผา เมื่อเขาว่างข้านหามแล้วพระเทวทัตก็ค่อยๆย่างเท้าลงมาเหยียบดินเมื่อลุกขึ้นยืนได้เต็มสองเท่าปรากฏว่าเท่าทั้งสองได้ค่อยๆจมลงไปที่พื้นดินตามลำดับตั้งแต่ข้อเท้าหัวเข่าแอวนมจนหอดข้อเมื่อปากและปลายหูดังสิจมลงไปพระเทวทัตจะได้เว้าขึ้นบอกว่าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงเป็นอัครบุคคลทรงเป็นเทพยิ่งกว่าเทพทรงเป็นสารถีผู้ฝึกนรชนผู้ควรฝึกต้องมีพระลักษณะแต่ละอย่างเกิดด้วยบุญนับร้อยว่าเป็นสรณะที่เพิ่งด้วยกระดูกเหล่านี้พร้อมด้วยลมหันใจ จากนั้นร่างของพระเทวทัตก็ค่อยๆหายลงไปในแผ่นดิน เว้ายังพวกเฮาเว้าก็คือว่านี่ล่ะพระเทวทัตถือแผ่นดินสูบ สถานที่หม่องนั่นปัจจุบันนี่ก็ยังปรากฏอยู่เป็นหนองน้ำหน้าประตูทางเข้าวัดพระเชตวันแต่ว่าตอนนี้มันตื้นเขินหลายซึ่งชาวบ้านแถวนั้นก็ยอมรับว่าที่หม่องนี่เนี่ยเป็นหม่องที่จังให้บ่มีผู้ใดกล้าลุกล้ำเข้าไปเฮ็ดนาหรือว่าไปปลูกผักไปเฮ็ดอีหยังอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นตังเงิดคือกัน พระเทวทัตหลังจากถูกแผ่นดินสูบแล้ว ตำนานก็ยังบันทึกไว้ว่าได้ไปบังเกิดในอเวจีมหานรกซึ่งเป็นนรกที่ลึกที่สุดมีการพรรณนาไว้ว่าพระเทวทัตเกิดอยู่ในนรกอเวจีนั้นบ่อาจสิไหวติงได้ถูกไฟไหม้อยู่เพราะได้เฮ็ดผิดต่อพระพุทธเจ้าผู้บ่หวั่นไหวสรีระของเธอสูงประมาณ100โยชน์เกิดอยู่ในก้นอเวจีซึ่งลึกประมาณ300โยชน์ ศีรษะสอดอยู่ในแผ่นเหล็ก ข้างเทิง จนถึงหมวกหู เท้าทั้งสองจมอยู่ในแผ่นเหล็กข้างล่าง ถึงคอเท้าเหลาเหล็กกระทอต้นตาลขนาดใหญ่ทะลุออกมาจากฝาด้านหลังแข้งทะลุหลังทะลุหน้าเอิกปักติดกับฝาด้านหน้าอีกเหลาหนึ่งทะลุออกจากฝาด้านขวาแท่งสีข้างด้านขวาทะลุสีข้างด้านซ้ายปักติดกับฝาด้านซ้ายอีกเหลาหนึ่งทะลุออกจากแผ่นเหล็กด้านบนแท่งกระหม่อมทะลุไปถึงด้านล่างปักติดอยู่กับแผ่นดินเหล็ก อันนี้ก็โอ้พอฟังแล้ว ถือว่าโอ้เป็นการลงโทษที่รุนแรงแท้ๆแม่นบ่ล่ะญาติโยม บาดนี้ ถามว่าเมื่อพระเทวทัตจำต้องได้รับโทษจังซี่แล้วเป็นหยังพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นพระสัพพัญญูจึงทรงอนุญาตให้พระเทวทัตบวช หากเธอบ่ได้บวชเธอก็สิบ่ต้องเฮ็ดผิดต่อพระพุทธองค์บ่ต้องรับโทษจังซี่อันนี้เพิ่นก็มีที่มาที่ไปบอกเราไว้ บอกว่าในตำนานเนี่ยเพิ่นได้ตอบไว้บอกว่าเพราะพระตถาคตทรงเห็นว่าพระเทวทัตเนี่ยแม้สิทำกรรมหนักแต่ว่าตอนสุดท้ายได้กล่าวแสดงตนถึงพระพุทธองค์ว่าเป็นสรณะการแสดงตนเป็นผู้ถึงพุทธพระพุทธเป็นสรณะนี่แหละที่สิเฮ็ดให้พระเทวทัตได้มีปัจจัยแห่งภพชาติต่อไปก็คือเฮ็ดให้ได้เกิดอีกและก็เมื่อเกิดใหม่ก็มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลได้เมื่อทรงเห็นจังซี่จึงทรงอนุญาตให้พระเทวทัตได้บวชแต่แม้นว่าบ่ได้บวชก็สิได้ทำกรรมหนักตอนเป็นฆราวาสฆฤหัสถ์เมื่อทำกรรมหนักก็สิบ่ได้โอกาสเฮ็ดปัจจัยแห่งภพชาติต่อไป ดังนั้นเมื่อบวชแล้วแม้สิทำกรรมหนักก็จริงถึงจังสั้นก็สิสามารถทำปัจจัยแห่งภพชาติต่อไปได้ ในตำนานเพิ่นเล่าไว้บอกว่าพระเทวทัตนั้นที่เสวยทุกข์อยู่ในอเวจีมหานรกตลอดแสนกัปแสนกัลป์ ถัดจากนั้นก็สิได้มาเกิดเป็นมนุษย์สิได้ออกบวชและก็ได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้ามีนามว่าอัตถิสระ พระเทวทัตได้รับทุกข์โทษจังซี่เพราะว่าได้เฮ็ดสิ่งชั่วร้ายมหาศาลที่เฮ็ดชั่วร้ายจังซี่ย้อนอีหยังแต่ย้อนบ่อาจสิคุมจิตไว้ได้ปล่อยไปตามอารมณ์ร้ายที่มันเกิดขึ้นก็เลยได้เฮ็ดสิ่งชั่วร้ายมหาศาลและก็ได้รับทุกข์ได้รับโทษหนักจังซี่นี่ล่ะออกสัญญาจอมสุโปโซคอน สิ่งที่เฮาได้ยินได้ฟังจังซี่เนี่ยเนาะเฮาก็เห็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือพระมหากรุณาของพระพุทธเจ้านั่นล่ะแม้ว่า พระเทวทัตนี่สิ คิดไล่ต่อพระองค์ทำลายพระองค์จังได๋พระองค์ก็ยังทรงมีพระเมตตา บ่ได้ เฮ็ดให้พระเทวทัตนี่มีความเสื่อมจากสิ่งที่เป็นมรรคผลในอนาคตการต่อไปว่าซั่นไปยังทรงมีพระเมตตาพระมหากรุณาต่อพระเทวทัตคือจังครับที่บอกอะไรว่านี่ล่ะพระองค์จะอนุญาตให้เทวทัตบวชเนี่ยญาติโยมสมบูรณ์สคอนเพราะพระองค์เห็นว่าแม้เทวทัตนี่สิเฮ็ดกรรมหนักเด้ แต่ว่าตอนสุดท้ายเนี่ยก็ยังได้กล่าวแสดงตนถึงพระพุทธองค์นั่นล่ะที่บอกว่าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงเป็นอัครบุคคลทรงเป็นเทพยิ่งกว่าเทพทรงเป็นสารถีผู้ฝึกนรชนที่ควรฝึกทรงมีพระลักษณะแต่ละอย่างเกิดด้วยบุญนับร้อยว่าเป็นสรณะที่พึ่งด้วยกระดูกเหล่านี้พร้อมด้วยลมหายใจเบิ่งทีละเอากระดูกกับลมหายใจบูชาพระพุทธเจ้าสุดท้ายได้แสดงตนถึงพระพุทธองค์เป็นสรณะนี่แหละญาติโยมการแสดงตนเป็นผู้ถึงพระพุทธเป็นสรณะนี่แหละจึงเหตุให้พระเทวทัตได้มีปัจจัยแห่งภพชาติต่อไปก็คือว่าเหตุให้เราเนี่ยได้เกิดอีกเมื่อเกิดใหม่ก็มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลได้เนี่ยพระพุทธองค์เมื่อทรงเห็นจึงติจึงอนุญาตให้พระเทวทัตได้บวชเป็นบ่ละญาติโยมถ้าแม้นว่าบ่ได้บวชนี่สิไปทำกรรมหนักตอนเป็นคฤหัสถ์เมื่อทำกรรมหนักก็สิบ่ได้โอกาสทำปัจจัยแห่งภพชาติต่อไป เมื่อบวชแล้วแม้สิทำกรรมหนักแต่จริงถึงจังสั้นก็สามารถทำปัจจัยแห่งภพชาติต่อไปได้เบิ่งทีละญาติโยมสุโภโสคอนนี่คือพระมหากรุณาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีต่อพระเทวทัตเด้ผู้ที่มุ่งร้ายต่อเพิ่นเห็นบ่ละญาติโยมสุโภโสคอนพระพุทธเจ้าก็ทรงให้อภัยได้แต่ละ มันก็เป็นสิ่งที่เป็นอุทาหรณ์สอนจิตสอนใจเตือนจิตใส่จิตใจให้พวกเฮาได้ประพฤติดีปฏิบัติดีคนเฮานี่เนาะ ถ้าแม้นว่ามันมีโอกาสในการกลับตนกลับตัวได้มันก็ดีได้ กลับตนกลับตัวกลับหัวกลับหางนี่แหละญาติโยมสมบูรณ์โสคอนกลับจิตกลับใจได้เคยเฮ็ดผิดเคยทำผิดมาแม่นบ่กลับจิตกลับใจได้มันก็สามารถเป็นคนดีได้ สังคมก็พร้อมในการที่จะให้อภัยเห็นบ่ล่ะญาติโยมคือจังกับแม้แต่ผู้ที่ติดคุกติดตารางคือกันแม่นบ่ผู้ถูกจองจำ ถ้าแม่นว่าเอาเพิ่นปล่อยออกมาประพฤติดีปฏิบัติดีดำรงตนปฏิบัติดี นักโทษเพิ่นก็ยังมีนักโทษชั้นดีเห็นบ่ล่ะญาติโยมสุโภโสคอน ผู้ถูกจับกุมคุมขังก็ยังเป็นนักโทษชั้นดี จะสามารถออกมาใช้ชีวิตประพฤติดีปฏิบัติดีคุ้มครองจิตใจรักษาจิตใจ อย่าไปเฮ็ดสิ่งที่มันเป็นความชั่วความร้ายอีกสังคมกับพร้อม ในการที่สิให้อภัยจังซั่นนะนี่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นหลักที่เฮาสามารถนำไปยินตรองพินิจพิเคราะห์ได้พิจารณาได้เป็นละเนาะญาติโยมสุโภโสคอน ลองนำไปยินตรองพินิจพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อ แล้วเฮาก็สิเข้าใจความเป็นจริงเห็นความเป็นจริงนั่นล่ะคนเฮาบางเทื่อกันอย่างที่ว่านั่นล่ะชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนแม่นบ่ล่ะญาติโยม บ่แม่นว่าโอ้ยอีหยังต่างๆแต่ผีบ่เผาเงาบ่เหยียบ คือประเภทบ่ให้อภัยกันเลยมันก็บ่แม่นแล้วอันนี้บ่แม่นหลักในพระพุทธศาสนาหลักในพระพุทธศาสนานี่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนให้อภัยแม่นบ่สปเพิ่นบอกให้แผ่เมตตาเห็นบ่ล่ะญาติโยมเมตตา โลโกปัตตัมปิกาเมตตาเห็นบ่เมตตาธรรมคำจุนโลกอุ้ยหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนานี่ มีแต่ แผ่เมตตาให้แก่กันและกัน บ่ถือโทษโกรธเคืองบ่แม่นเอาเป็นเอาตายกัน พอถึงยามหนึ่งก็เอา ไปใส่ชีวิตตามปกติแม่นบ่สิเป็นบางเยอะบางเทื่อเห็นบ่เฮาได้ยินอ๋อผู้นี้เป็นนักโทษประหารเด้ว่าซั่นแต่ว่าเอาเมื่อกลับตนกลับตนได้กลับจิตกลับใจเจ้าของได้ สังคมกับพร้อมในการที่สิให้อภัยเด้บ่แม่นธรรมดาเด้ญาติโยมสุผู้สุคนหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาให้กลับตนกลับโตซาจังซั่นนะนั่นล่ะคือสิ่งที่โอ้บ่แม่นธรรมดา ขอให้เฮานี่ได้มีความตั้งจิตตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญคือกันแม่นบ่ล่ะญาติโยมพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าถือเอาพระธรรมเป็นสรณะสังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะเห็นบ่ล่ะญาติโยม ทุติยัมปิตติยัมปิจังซั่นล่ะ ที่พระสงฆ์องค์เจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสั่งเพิ่นสอนเพิ่นพาเฮาสวดเฮาสาธยายมันก็แม่นความเพิ่นทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะขอให้พวกเฮาเนี่ยตั้งจิตตั้งใจนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นมากำหนดและก็มาประพฤติปฏิบัติให้มันได้ตามที่เพิ่นบอกเพิ่นสอนเพิ่นตักเพิ่นเตือนนั่นล่ะญาติโยมเอ้ยชีวิตเฮาก็สิมีความอยู่เย็นเป็นสุขแบบว่าล่ะญาติโยม ชีวิตเฮาก็โอ้ได้ที่เพิ่งเนี่ยหั่นน่ะเฮามีที่เพิ่งเฮาได้ที่เพิ่งคือจังครับ ที่เพิ่งต่างๆที่เพิ่นเว้าไว้อันตัมมายังเกมาเกมะสรณะทีปิกะคาทายโยปนามะเส ปะหุงเวสรนังยันติปัปปตานิวนานิจะอารามรุกะเจตยานิมนุสสาปยตัจจิตา มนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้วก็ถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างอารามและรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ เนตังโคสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพะทุกขาปมุจจตินั่นมิใช่สรณะอันเกษมเลยนั่นมิใช่สรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั้นแล้วย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคะโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้วเห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่ด้วยปัญญาอันชอบทุกขังทุกขสมุปปาตังทุกขัสจะอติกมังอริยันจัตทังคิกังมัคคังทุกขูปสมะคามินังคือเห็นความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้และหนทางมีองค์แปดอันประเสริฐเครื่องถึงความระงับทุกข์เอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมากัมมะสัพพะทุกขาปมุจจตินั่นแหละเป็นสรณะอันเกษมนั่นเป็นสรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั้นแล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้เห็นบ่ล่ะญาติโยมเนาะนี่ก็คือสิ่งที่นำมาเว้าสู่ฟังจะสละเนาะเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนจิตสอนใจเตือนจิตเตือนจิตใจให้เฮาได้ดำรงคงมั่นอยู่ในสิ่งที่มันเป็นคุณงามความดีเนาะ